ชาวราศีกรกฎทุกท่านในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ก่อนที่จะสิ้นเดือน ในช่วงนี้ดวงของชาวราศีกรกฎนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ดวงของท่านนั้นจะมีคนภายนอก มาชักชวนให้ท่านไปร่วมเข้าหุ้นเข้าส่วนหรือว่าไปร่วมทำงานร่วมกับเขาหรืออาจจะมาชวนให้ท่านนั้นเข้าไปร่วมหุ้นหรือว่าเข้าไปร่วมลงทุนกันกับเขาก็เป็นไปได้ก็ถือว่าในช่วงนี้ดวงของเรากำลังมาแรงบางท่านก็ จะได้เป็นผู้นำของชุมชนก็มีบางคนก็ได้เป็นใหญ่เป็นโตมีคนนับหน้าถือตาบางท่านนั้นก็เป็นผู้นำของชุมชน ในช่วงนี้ในเรื่องของการงานท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าขยันขันแข็งทำงานอะไรไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือจะทำงานส่วนรวมก็แล้วแต่ท่านก็ทำได้หมดไม่มีการท้อถอยไม่มีการขัดแย้งอะไรทั้งนั้น ท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบช่วยเหลือสังคมอีกต่างหาก ชาวราศีกรกฎการดำรงชีวิตของท่านในช่วงนี้ท่านจะมีกินมีใช้ไม่ขัดสนการงานที่ท่านทำนั้นก็เป็นงานที่ดีท่านจะมีงานทำตลอดไปในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่เรียกว่า ไม่อิจฉาหรือว่าไม่ริษยากับใครทั้งนั้นท่านเป็นคนที่พูดจาดีมีนิสัยยกย่องและมีนิสัยที่เรียกว่าชอบทำงานไม่มีการอิจฉาหรือว่าไม่มีการรังเกียจใครทั้งนั้นการทำงานนั้นก็ทำด้วยใจจริงของท่านท่านเป็นคนใจเย็น จึงมีลูกน้องมากมายในช่วงนี้การทำงานของท่านนั้นภายในช่วงของเดือนนี้จะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือ ให้ท่านนั้นได้ดิบได้ดีอยู่เรื่อยในช่วงนี้ก็ถือว่า ในเรื่องของงานหนักๆก็จะมีคนเข้ามาช่วยแบ่งภาระให้เบาบางลงไปได้ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือจะเป็นงานเบาในช่วงนี้จะมีคนมาสนับสนุนท่านและมีคนมาช่วยเหลือท่านอยู่ตลอด ชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือน สิงหาคมนี้บางท่านนั้นจะได้มีงานดีๆบางคนทำงานต่างถิ่นต่างแดนบางคนก็จะมีเงินมีทองเข้ามาจุนเจือครอบครัวของท่านจนสร้างหลักปักฐานได้ในช่วงนี้ บางคนก็มีจนเหลือเก็บเหลือใช้เหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินของชาวราศีกรกฎนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในด้านของการเงินท่านจะมีเงินและจะมีรายรับบ่อยครั้งเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นจะเป็นเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านในช่วงนี้เรียกว่าชาวราศีกรกฎในช่วงนี้บางคนนั้นก็มาขอความช่วยเหลือจากท่านก็มีจึงทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นในช่วงนี้มีคนรู้จักมากหน้าหลายตาบางคนก็มาชื่นชมบางคนก็มาเสนอตัวเป็นลูกน้องก็มีบางคนก็มาพึ่งพาอาศัยบารมีในช่วงนี้ก็เปรียบเสมือนในเรื่องของการเงินนั่นก็มีรายรับอยู่เรื่อยๆและท่านก็จะมีรายจ่ายเปรียบเสมือนเป็นเงาตามตัวอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ ท่านจะมีรายรับท่านจะมีรายจ่ายคละเคล้าปะปนกันไปก็ถือว่าในช่วงนี้มีทั้งรายรับรายจ่ายก็ถือว่าเป็นเงาตามตัวท่านก็ไม่เดือดร้อนท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ในเรื่องของการงานงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีคนให้ความสนใจกันอย่างมากมายในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำธุรกิจอะไร ทำอะไรก็จะมีรายได้เข้ามาหาท่านอย่างง่ายดายในเรื่องของการหาเงินหาทองภายในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าชาวราศีกรกฎนั้นหาได้ง่ายและหาได้มากกว่าในช่วงของเดือนที่แล้วบางท่านนั้นชอบทำการเกษตรเกี่ยวกับในเรื่องของการทำนา ทำไร่อันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านก็ไปในทางทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันบางคนทำสวนก็จะมีรายได้ที่ดีงามได้ผลผลิตการลงทุนนั้นก็คุ้มค่าต่อการลงทุนอย่างมากมายชาวราศีกรกฎบางท่านนั้นชอบในด้านของการค้าขายอันนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ดีงามอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดท่านจะมีกำไรในเรื่องของการ จับจ่ายใช้สอยหรือว่าในเรื่องของการครองชีพการดำรงชีพของท่านในช่วงนี้ก็จะมีความยั่งยืนมั่นคงต่อไปชาวราศีกรกฎสิ่งที่ท่านต้องระวัง ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ก็มีอยู่บ้างภายในช่วงนี้ท่านระวังการคบคน คบคนนั้นให้ท่านดูให้ดีเสียก่อนบางคนก็จริงจังอะไรกับเราบางคนก็ คิดจะมาหลอกลวงเราจะทำให้ใจเรานั้น ไม่ดีจะทำให้ใจเรานั้นวุ่นวายได้ ในเรื่องของการคบคนในท่านระวังไว้บางคนปากอย่างใจอย่างหนึ่งก็มีเรียกว่า เป็นคนที่คบยากจึงทำให้ตัวเรานั้นต้องระมัดระวังไว้ในเรื่องของการคบคนในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ถ้าหากว่าท่านมีเวลาในช่วงนี้ก็ให้ท่านหมั่นทำบุญทำทานเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาจะเป็นการดีหรือท่านจะไปเพิ่มบุญเก่าๆให้มีความแข็งแกร่งขึ้นไปอีกในช่วงนี้หากว่าท่านชอบทำบุญสุนทานก็ให้ท่านทำด้วยจิตด้วยใจของท่านที่แท้จริงท่านจะได้บุญได้กุศลอย่างมากมายในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะเริ่มดีขึ้นอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการทำงานทำเงินอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภเข้ามาจุนเจือท่านอยู่เรื่อย ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับในด้านของรับราชการในช่วงนี้ก็จะเป็นงานที่ดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีเจ้านายที่แสนดีรักใคร่ท่าน ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นที่ไว้ใจของเจ้านายเจ้านายจะให้ความยุติธรรมและจะให้ความรักใคร่ท่านอยู่อย่างสม่ำเสมอท่านจะมีลูกน้องมีบริวารอีกมากมาย แต่ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับ เอกชนหรือว่าในเรื่องของบริษัทห้างร้านอันนี้ก็ให้ท่าน จงระวังอาจจะมีลูกน้องอีกมากมายเข้ามาช่วยเหลือดูแลในเรื่องของการทำงานท่านจะเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าห้างร้านต่างๆถือว่าโชคของท่านนั้นกำลังดีในช่วงนี้ในช่วงของเดือนสิงหาคม ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกรกฎนั้นดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนสิงหา นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 22 สิงหาคมนี้จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกรกฎ ซึ่งเป็นราศีของเราจึงทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นมีความแข็งแกร่งเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภการงานการเงินก็จะหาได้คล่องตัวในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎ จะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินท่านทำอะไร ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเพราะว่ามีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกรกฎในช่วงของวันที่ 22 ของเดือนสิงหาอันนี้นับว่าชาวราศีกรกฎนั้นจะมีโชคมีลาภอย่างแรงหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จถ้าหากว่าท่านทำงานอยู่กับเจ้านายก็จะมีเจ้านายรักใคร่ท่านและเอ็นดูเราอย่างมากมายในช่วงนี้ท่านจะได้โชคได้ลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนอีกด้วยแต่ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมเกี่ยวกับบริษัทห้างร้านในช่วงนี้ท่านก็จะมีเพื่อนฝูงอีกมากมายช่วยกันทำงานทำให้ตัวท่านนั้นมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ต่อมาอีกระยะหนึ่งก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกัน นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 23 จะมีดาวพระเสาร์นั้นโคจรเข้าสู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนสิงหาคมอันนี้ก็ถือว่าดวงของชาวราศีกรกฎนั้นต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่การเงินการทองอีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวังไว้อาจจะมีคนมาหลอกลวงพูดจาให้เรานั้นเสียเงินเสียทองได้และอีกอย่างในเรื่องของการงานถ้าหากว่าทำงานรวมกันหลายคนในช่วงนี้ให้ท่านระวังอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้หรืออาจจะมีการชิงดีชิงเด่น ชิงไหวชิงพริบกันก็เป็นไปได้ชาวราศีกรกฎ ในช่วงที่ดาวพระเสาร์นั้นเข้าสู่ราศีกุมในช่วงของวันที่ 23 นี้สิ่งที่ท่านต้องระวังนั้นก็มีอยู่บ้างในช่วงนี้ในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นอย่างฉับพลันกระทันหันแต่ก็ไม่รุนแรงอะไรให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในช่วงของวันที่ 23 ที่ดาวพระเสาร์เข้าสู่ในราศีกุมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีดีเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎได้ในช่วงของสิ้นเดือนในช่วงของสิ้นเดือนนี้ชาวราศีกรกฎหยิบจับอะไรมักจะมีโชคมีลาภได้ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืม กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจและให้เกียรติซึ่งกันและกันผมลงคลิปใหม่อีกเราจะได้มาเจอและจะได้มาพบกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่านที่ฟัง กันวันนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี